สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP 2 ของ Ghost Recon Breakpoint นะฮะ ในบทที่ 1 Operation Greenstone เป็น EP 2 แล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยระดับอุปกรณ์ของผมมีเลเวล 300 แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะครับ ระดับอุปกรณ์ 300 ทั้งหมด ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราจะได้จากการปาร์ตี้ลง raid นะฮะ ปาร์ตี้กับเพื่อน และไปลง raid ล่าบอสกัน นะฮะเล่นออนไลน์ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย ผมยังได้ลูกทีมใหม่มาด้วย นี่นะฮะ ลูกทีมของผม ไหนมานี่หน่อยซิ มาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อย
I need you to set in over there.
นี่นะครับ ลูกทีมใหม่ เดี๋ยวจะแนะนำตัวให้รู้จักทีละคน ซึ่งลูกทีมผมเนี่ยนำเข้าจากโตเกียวเลยนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดา คนนี้นะครับ คนนี้นะฮะ ชื่อน้องมาเรียโอซาวะนะฮะ แล้วก็คนนี้นะครับ หันหน้ามาหน่อยสิจ้า ไปมองหินทำไม นี่นะฮะ คนนี้ชื่อ โซล่า ROE นะฮะ ส่วนคนนี้นะครับ ชื่อน้อง ลอล่าทากิซาวะนะฮะ นำเข้าจากโตเกียวนะครับ โตเกียวฮอตนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจหลักกันต่อเลยนะฮะ
Get to my position.
ซึ่งภารกิจของเราในตอนนี้ คือ The Enemy of My Enemy นะฮะ ไปให้ถึงสำนักงานใหญ่มูลนิธิสเกล มันตั้งอยู่ในตอนเหนือของจังหวัด Infinity มันอยู่ทางตะวันออกของ ปาเรเวน สรุปก็คือตรงนั้นน่ะ 600 เมตร Enemy of Enemy โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดภารกิจเลยฮะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดภารกิจ Enemy of Enemy แล้วฮะ เราต้องหาทางเข้าสู่ ห้องทดลองใต้ดินนะครับ มันให้ตรวจสอบสำนักงานใหญ่มูลนิธิสเกล โอเค ผมเจอ Intel อยู่
Can't even imagine being as rich as Skell is.
2 จุด เดี๋ยวผมต้องเลือกสักจุดหนึ่ง เอาตรงนี้แล้วกัน เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า มันอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีใคร
Heard the team was overpowered. How can that be?
ตัวนี้น่าจะง่ายสุด จับ CQC มานี่ มาให้กูสอบปากคำซะดีๆ เคกบาลไปทีหนึ่ง บอกมาทางเข้า หนทางเข้าสู่ห้องใต้ดินอยู่ตรงไหน
How do I get into Skell's lab?
You've already heard everything. Come on, come on!
โอเค ภารกิจอัปเดต เสร็จแล้วก็เขกกบาลมัน100 เมตรข้างหน้า ทางเข้าสู่ห้องใต้ดินอ๋อ ประตูอยู่นี่ จัดการศัตรูตัวนี้ก่อน ดันเดินขึ้นไปข้างบน เขาไปเชือดมัน
The odds are against those. Huh?
เข้าไปเชือด ปาดกระเดือก เราคือพลาล่ากระเดือกครับ ผมจะหาทางเข้าไปแบบเงียบๆ หวังว่าสเตลจะไม่แตกก่อน เฮ้ย มันเดินมา เดินมา มันเดินมา จริงๆ ใช้ซิงช็อตเลยก็ได้ โดรน sniper ผมอยู่ไหนเนี่ย จริงๆ ใช้ซิงช็อตเลยก็ได้ ร้อย
That's the stuff.
รีบเอาศพไปซ่อน โยนศพใส่พุ่มไม้นี่แหละ ไป
Word from Freeport is that mission didn't go well.
ตรงนี้เราน่าจะต้องใช้ซิงค์ช็อต
Yeah, nothing up here.
1 2มันมีอีกตัวยืนทับกันอยู่
Planning a rotating sleep schedule.
เล็งไม่ถูก
You got it, sir.
3จัดการ เรียบร้อย
Show off. Going quiet.
เดี๋ยวตัวนั้น
I have somewhere I have to be.
มีใครสงสัยอะไรไหม มี ว่ะ
Oh my god, oh my god.
Moving to the target. Copy, boss. Moving. Raj, moving in. Target locked.
No, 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 no.
เร็วๆๆโอเคจัดการ
Hostile identified. Target locked. Target's down.
เรียบร้อย วาซิลี่ทำได้ยินเสียง
Glad you're on our side.
มีเดินมาอีกตัวหนึ่ง วาซิลี่ทำสเตลแตกแล้ว ยังไม่แตก เกือบแตก วาซิลี่ทีหลังต้องเงียบกว่านี้นะ มันกำลังเดินมาตัวหนึ่ง เรียบร้อย ตรงไหนสงสัยอีก ตรงไหนสงสัยเนี่ย ทางมัน โอเคเราเข้าสู่ทางเข้าห้องใต้ดินแล้ว ไอ้ตัวสงสัยอยู่นั่น
Switching to silencer.
มันอยู่ไกล ช่างมัน
Sniper marked. Fire! Fire!
ยิงได้ ยิงได้ ไป
That's the one.
ลุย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  อยู่นี่ อยู่นี่
Got bad guys in the area.
อยู่นี่ มา มีอีกไหม มีเข้ามา น่าจะไม่มีแล้ว หยิบของสะสมซะหน่อย มาบ้านคนอื่นแล้วต้องหยิบของ เพื่อเป็นการรักษามารยาท Intel อยู่ไหน Intel อยู่นี่ ได้อะไร เอ้า ไม่เกี่ยวกับภารกิจอีก อ๋อ ภารกิจอัปเดตหาตัวสเกลให้พบ ตรวจสอบห้องทดลองลับใต้ดิน มันอยู่ในสำนักงาน โอ้ย มันอยู่นู้น มันอัปเดตไปอยู่นู้นแล้วลืมดู ตรงไหนเนี่ย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ น่าจะเป็นอุโมงค์ให้เราเข้าไป ไปทางไหนวะ นี้แล้วกัน
You're running on fumes.
ศัตรูหายสงสัยละ
We could bivouac.
ถ้าศัตรูหายสงสัยแบบนี้ก็สบาย
Silencer's on.
มันมี4ตัวตรงนี้นี่หว่า โอเค เรียกรวมพลก่อน
Regroup on me.
Copy that. We'll come to you.
มายัง มายัง โอเค มาแล้ว เดี๋ยวจะให้มันจับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ส่วนตัวนั้นเราจะยิงเอง เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย แท็กไม่ได้ ไปโดน sniper ก็ไม่ได้ แท็กไม่ได้ใช้โดรน sniper ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวสั่งจัดการเลย ไปยิงมันนะ
Smoke 'em.
ลุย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 
On it, Ghost lead.
จัด sniper 3กระบอกลุยมันเลย อืออือ อือ
Got one!
อือ
Enemy is aware of our presence.
อืออือ
Got him!
ลูกทีมแล้วแม่งโคตรโหด อือโอ้โห โคตรสบาย วูฟก็วูฟเถอะ ถอย ถอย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 
Get to my position now!
Okay, on our way.
เราต้องลงไปหรือเปล่า เอาไม่มีอะไรเลยจะลงไปเพื่อ โอเคใกล้ถึงแล้ว ดูอะไร <laughs> ยืนเฝ้าประตู
Off.
ยืนเฝ้าประตูทำไมหันหน้าไปอย่างนั้น เป็น AI ที่โง่มาก หาตัวสเกลให้พบ มันบอกให้เราเปิดประตู เปิดก็เปิด ไหนมีอะไร ขอดูหน่อย หมดใต้โต๊ะหมดสภาพเลยวะ
You Jace Skell?
เจสเกลใช่ไหม
Come on, we gotta move.
เร็วเข้าเราต้องไปแล้ว
Shit.
เวนเอ้ย
All right, listen.
นี่ฟังนะ ฉันชื่อนอร์แมท
My name is Nomad.
ฉันเป็นส่วน หนึ่งของทีม
I'm part of a team sent here to see what the hell's going on with Auroa.
ปฏิบัติการพิเศษที่ถูกส่งมาที่นี่เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในออโรวา
Now, Morris Fox said I could trust you.
ฟ็อกบอกฉันว่าฉัน ไว้ใจแกได้
To be honest, I don't.
แต่พูดตามตรงฉันไม่ ไว้ใจ
But the people coming after you
แต่พวกเดียวที่ไล่จับแก
are trying to kill me.
อยู่พยายามจะฆ่าฉัน
So what do you say we help each other?
แกจะว่ายังไง เรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันไหม
Is Fox working with Ayana Fury?
ฟ็อกมันทำงานกับอายาน่าฟิลลี่ อยู่เหรอ
The woman who took over as CEO
ผู้หญิง ที่เพิ่งขึ้นมาเป็น CEO ทำงานให้พวกบัดซบนั่น
is working with those animals?
No. No, he's in the cave with Matt Schultz.
ไม่เขาอยู่กับแมทชิส
Cave.
ที่ถ้ำเหรอ
You know what? It's cooler than it sounds.
รู้อะไรไหม มันเจ๋งกว่าที่คิด
Come on, grab your stuff.
ฉันจะรวบรวมของ ของแกให้รีบไปกันเลย
Let's go. Let's go.
ไปสิวะ
We gotta move.
เราต้องไปแล้ว
It's my fault.
มันเป็นความผิดของฉัน เออ ความผิดมึงนั่นแหละ ทั้งหมดนี้
All of this.
ใช่เลยความผิดมึงคนเดียว
I can fix it.
ฉันแก้ไขทุกอย่างได้
Yeah.
ใช่
The answer's the drones.
คำตอบคือพวกโดรน
Operation Citadel.
ปฏิบัติการซิตาเดล
Right now, Citadel's keeping people in.
ซิตาเดล ป้องกันไม่ให้ใครออกจากเกาะ
But we can use it to free Auroa.
แต่เรา สามารถใช้มันเพื่อปลดปล่อยออโรวาได้
Hey, tell me.
บอกมาสิ
What does Walker have to do with any of this?
วอลเกอร์เกี่ยวอะไรกับ เรื่องนี้
Walker was our military advisor.
วอลเกอร์เคยเป็นที่ปรึกษาทหารของเรา
He led the takeover of Auroa.
เขายึดครองออโรวา
All he wanted was the drones.
เขาแค่ต้องการพวกโดรน
I thought he was a friend.
ฉันนึกว่าเขาเป็นมิตร
Yeah.
ใช่ ฉันก็เหมือน กัน
I did too.
Well, that just brings a tear to my eye.
มันทำให้ฉันน้ำตา ไหลเลยว่ะ
Go, go, go!
เฮ้ย ใครโยนปลากระป๋องมาวะ
What the fuck?
อะไรวะ
Walker.
วอลเกอร์ โจเซีย
Josiah.
It's good to see you, Nomad.
ดีใจที่เจอแกนอร์แมด ดีใจที่ยัง
Glad that you're still above ground.
เห็นแกมีลมหายใจอยู่
No thanks to your lack of trying.
ซึ่งแกไม่ได้ช่วยอะไรเลย
You have to know this is not personal.
แกต้อง รู้ นี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเขามีเหตุผล
He has a reason for being here, and it makes sense.
ที่ต้องมาที่นี่
Josiah, don't be an idiot. That man is a traitor.
โจเซียอย่างโง่ไปหน่อยเลยนะไอ้นี่มันคนทรยศ
He's a revolutionary.
ใช่มันเป็นกบฏ
And we have a plan to make the world better.
รู้ไหมว่าเรามีแผนที่ทำให้โลกเราดีขึ้น
You know, you killed my soldiers.
มึงฆ่าทหารของกู
You killed Weaver.
แล้วมึงก็ฆ่าวีเวอร์ด้วย
We've chosen
เราได้เลือกที่จะเป็นนักรบ
to become the warriors we were meant to be.
ที่เรา สมควรจะเป็นมาตลอด
Your masters,
แต่เจ้านายของแก
they don't believe in anything.
พวกมัน ไม่ศรัทธาอะไรทั้งนั้น
We'll make you an offer, Nomad.
ฉันมีข้อเสนอให้แกนอร์แมด
Hand over Jace.
ส่งเจสมาแล้วมาร่วมกับเราซะ
Join us.
You gonna turn me over?
แกจะส่งตัวฉันให้พวกมันเหรอ
No.
ไม่
Good old Nomad.
ไอ้นอร์แมดคนเดิม
You always were righteous.
แกเป็นคนมีคุณธรรมเสมอ
That class is bulletproof.
กระจกมันกันกระสุน
Like hell it is.
แน่ใจเหรอ
We need to get out of here.
เราต้องไปจากที่นี่แล้ว
That's our way out.
นั่นไงทางออกของเรา เราระบายไอพิษออกทางนั้น เราอาจตายได้
They will definitely kill us.
ไอเวรนั่นมันฆ่าเราแน่ มันกำลังเจาะกระจกกันกระสุน เจาะกระจกด้วยวิธีนี้นะ <laughs> โอเค ภารกิจอัปเดต อารักขาเขาไปให้ถึงเอียวอน
There's a shithead over there.
กูได้ภาระมาตัวหนึ่ง ซึ่ง กูต้องพามันไปที่เอียวอน
They can bring anybody they want. It's past time to get some.
เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างนอก
The other side's got ghosts, we got wolves. I like our.
ภารกิจลอยเฮลิคอปเตอร์น่าจะไม่ยากเท่าไหร่
If the ghosts knew what was good for them,
แม่งเฝ้า
they'd give up and turn themselves in.
ก็ไม่น่าจะ ยากเท่าไหร่
Bad guys got a chopper up. Stay low.
You hear about how Freeport turned out? It was a mess, far from routine.
ร้อยนั่นเดินไปก่อน
Someone must have screwed up or
โหแม่งมีหน่วยลาดตระเวนมาอีก
You hear anything about these chopper crashes?
กี่ตัววะเนี่ย 2ตัวฝั่งนู้น
Strike team and some went with smoke.
Keep doing that.
I ain't worried.
เรียบร้อยหนึ่ง มาวะ มาร์กหนึ่ง ตรงนี้เข้ามาร์กไม่โดน เวรกรรม
Chopper cleared out of here. We're good now.
อ๋อ ผมใช้ไอ้นี่อยู่นี่หว่า มันเลย mark ไม่ได้ ใช่หรือเปล่า
Got some kind of idiot. Go back to that place.
ไม่น่าเกี่ยว แต่สั่งลูกทีมไม่ได้ บั๊กหรือเปล่า เอ้ยช่างมัน ใช้โดรน slingshot ก็ได้
Creepy as shit. I think there's something wrong with every one of them. Sure, a ghost might be a little
slingshot ก็ไม่ได้ เวรกรรม ก็ได้สิ
Feeling mighty hostile right about now. Yeah, I never know what I'm put back. I just focus on the mission.
Slingshot ไม่ต้องละ
Job. Got a few
หาทางเก็บไป3ตัวนี้ก่อน
keep coming back. I guess that shows you what I really want.
Get your sightlines cleaned up.
ไป 1
I want you ready. Yes, sir.
ไป 2ไป
I got it. You hear about what happened in Freeport? Rumor is those
Side. Heads up. Hostiles are looking for us.
เรียบร้อย
Skell is loaded. What do you even do with that amount of money?
ผมไม่รู้ทำไมผมสั่งลูกทีมไม่ได้ตอนนี้
What do you think these rumors of crashed choppers are all about? Idiots talking about things they know nothing about.
ช่างมัน
Get some.
สั่งลุยเลย
Roger. Here it comes.
ไป
Enemies on alert.
อื้อ อื้อ
Stay quiet.
อื้อ อย่างโหด อื้อ อื้อ sniper 3 ตัว
Hostile support unit down.
อื้อ เรียบร้อย
Move to my location.
Coming.
ไป
Damn it, none of this makes sense.
โถ่เอ้ยมันไม่มีเหตุผลเลยฉันรู้จักโจไซอาเขาเป็นคนดี
I know Josiah, he's one of the good guys.
คนหนึ่ง
They were gonna kill me.
พวกมันพยายามจะ ฆ่าฉันนะ
Makes me wonder why the hell I don't.
อยากรู้เหมือนกันทำไมฉันไม่ฆ่าแกซะ
What? Hey,
อะไรนะเฮ้ย
they
พวกมันยึดครองเกาะนี้นะ
took over the island, right? They stole my company.
พวก มันขโมยบริษัทฉันไป ฉันเป็นพวกคน
I'm one of the good guys.
ดี
Then why'd you sink that cargo ship?
แล้วแกจมเรือขนส่งทำไม ฉัน เรือนั่นพยายาม
The ship was taking drones off the island.
เอาโดรนออกไปจากเกาะนี้
These drones could be the most powerful weapon since the nuclear bomb.
โดรนพวก นั้นอาจมีพลังมากที่สุดรองจากนิวเคลียร์เชียว นะ
I had to decide. I had to stop it. Was anyone hurt?
ฉันต้องตัดสินใจ มีใครบาดเจ็บไหม
I was told a few crew members died.
I'm sorry.
ตายเรียบหมดละ
I had to choose, you know?
ฉัน ขอโทษฉันต้องเลือกเข้าใจ ไหม
A few weeks ago, they field tested the drones in South Asia.
ไม่กี่ อาทิตย์ก่อนที่พวกมันจะ ทดสอบโดรนในเอเชียใต้
They accidentally killed unarmed civilians.
พวกมันฆ่าพลเรือนที่ไม่มีอาวุธโดยไม่ได้ ตั้งใจ
I tried to shut it all down.
ฉันพยายามปิดการ ทำงานทุกอย่างแล้ว
They were taking over the island.
พวกมันพยายามยึดครอง เกาะ
Sinking that cargo ship was my only option.
การจมเรือเป็นทางเลือกเดียวของฉัน
I've seen what your drones can do.
ฉันเห็นแล้วว่าโดรนของแกทำอะไรได้บ้าง
A few homesteaders and Skelltech employees were trying to leave the island by boat.
พวกโฮมสตีเดอร์ กับพนักงานของสเกลเทคพยายามออกไปจากเกาะนี้
No. What
ไม่ เกิดอะไรขึ้นนะ
happened?
It wasn't pretty.
มันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้ามาก
Fox and Harmony made it out okay.
แต่ฟ็อกกับฮา ร์โมนีปลอดภัย
This isn't what I wanted at all.
ฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบ นี้
Where are you taking me?
แล้วแกจะพาฉันไปไหน
Erewhon. It's the cave where a bunch of homesteaders are holed up.
เอียวอน มันคือถ้ำของพวกโฮมสตีเดอร์แล้วฟ็ อกก็อยู่ที่นั่น
Fox is there too.
ไปหาเพื่อนเก่ามึง ไอ้ฟ็อก มีคนชื่อฟ็อกจริงเหรอเนี่ยในชีวิตจริง มา ไอตัวปัญหา แต่ยังเป็นตัวภาระอีก มานี่ ตามมา คุยกับเขาอยู่หน้าเอียวอน นึกว่าให้เข้าไปโถ่คุยกับมันไอตัวภาระ
What the hell?
อะไรวะ
Mads,
แมตต์ นิ เจสเกล CEO ของ Skelltech
this is Jace Skell, CEO of Skelltech.
Yeah, I know who he is.
ฉันรู้ว่ามันเป็นใคร
How long we been neighbors?
เราเป็นเพื่อนบ้านกันมานานแค่ไหนแล้วนะ
Hmm? Maybe you should have tried to be friendly before you needed help.
บางที แกน่าจะผูกไมตรีก่อนที่แกจะพยายามขอความช่วย เหลือ
Oh, I was wrong.
ฉันผิด เอง
I thought you and your friends wanted to be left alone.
ฉันคิดว่าพวกแกไม่ชอบให้รบกวน
It's nice to finally meet you.
แต่ฉันยินดีที่จะทำความรู้จักในที่สุด
Yeah.
จับมือก็ได้วะ ฟ็อกพูดถูก
Fox was right. He wasn't the one behind Silent takeover of Auroa.
ก็ไม่ได้อยู่เบื้อง หลัง พวกวอลเกอร์ต่าง หาก
Walker was. Now they're after him
พวกมันไล่ล่าเขา เพราะเป็นคนเดียวที่เอาโดรนลงมาได้
because he could take down the drones.
And you think it's a good idea to bring the egghead here?
แล้วแกคิดว่ามันเป็นความ คิดที่ดีเหรอที่เอามัน มาที่นี่
You want to throw him to the wolves?
แล้วจะโยนไปให้ พวกวูฟไหมล่ะ
It's better than the wolves coming here.
Jace!
เจส
Oh, Harmony.
โอ้ฮาร์โมนีเป็นไงบ้าง
Are you okay? Are you hurt?
I'm okay.
หนูไม่ เป็นอะไรหนูโอเค
We missed you.
คุณจะพัก กับเราไหม
Are you gonna stay with us?
ฮาร์ โมนีฉัน
Harmony, I don't know if that's a...
ไม่รู้
Matt,
แมสเขาจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมลุงต้องให้
is he gonna stay?
เขาอยู่นะ
You have to let him stay.
Yeah, all right, okay.
โอเค ให้อยู่ก็ได้
Of course he can stay.
Awesome.
เยี่ยมไปเลย เราไปติดตั้งคอมพิวเตอร์ของฉันกันเถอะ
Let's go set up your computer.
Mads, thank you. I'm gonna do all I can for you and your friends.
แมสขอบคุณ ฉันจะทำทุกอย่างที่
I promise you.
ฉันทำได้ ฉันรับปาก
You know, just how many damn computers are you all gonna set up?
นี่พวก แกคิดจะติดตั้ง คอมพิวเตอร์กี่ ชุดเนี่ย เออไหนๆก็พูดแล้ว
And speaking of which,
พ่อของฮาร์โมนีมีอะไร อยากให้แกดู
your dad's got something he needs to show you.
โอเค ภารกิจอัปเดตให้เราคุยกับฟ็อก คุยกับฟ็อก
Fox.
เฮ้ย ฟ็อก
Mads said you had something to show me.
แมทบอกว่าคุณมีอะไรฉันดู
Jace!
Yes
Oh, Fox.
โอ้ฟ็อก
It is so good
ดีใจจริงๆที่ได้เจอคุณ
to see you. So great.
Thank you for trusting me.
ขอบคุณที่ไว้ใจเขา
He's here,
เขาอยู่ที่นี่แล้ว
but I'm still making up my mind about him.
แต่ฉันยังตัดสินใจไม่ได้ชิสบอกว่า คุณมีอะไรบางอย่าง
Schultz said you had something.
This is important.
มาสำคัญมาก
Someone still with the company
ใครบางคนที่ยังอยู่ใน บริษัท
sent me this video they shot with their smart glass.
ถ่ายวิดีโอนี้ ส่งมาให้ฉันด้วยกล้องแว่นตาอัจฉริยะ นี่คือการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินจากระบบรักษาความปลอดภัยสเกลเทค เฮ้ย มันไม่ใช่โครงการอะไรของแก ไปได้แล้ว นั่งลง หุบปากไว้
Help us!
หุบปาก
Do something!
ทำอะไรสักอย่างได้โปรด ไม่ อย่าทำร้ายเขา คุณผู้หญิง ฉันจะไม่บอกอีกเป็น ครั้งที่สองนะ
This didn't have to be unpleasant.
มันไม่จำเป็นต้องลงเอยแบบนี้เลย พ่อ
Found
<laughs> ฉันเจอคนที่แกต้องการสำหรับเมืองวิเศษของแกแล้ว พ่อ
I appreciate mid-level managers who still get their hands dirty.
ฉันยกย่องพวกหัวหน้า ระดับกลาง ที่ยังลงมือทำอะไรเองแกว่า ไหม
Don't you? Get 'em in the truck.
เอาพวกมันขึ้นรถ
Move it!
เร็วเข้า
Quit your caterwauling.
เลิกกรีดร้องได้แล้ว
Won't have any of my guests crying like a virgin on prom night.
อย่ามาฟูมฟาย
Let's go! Don't you glare at me, you son of a bitch.
ไม่ต้องมามองกูแบบนั้นไอ้ขี้ขลาด
I'm a simple man.
ฉันเป็นคนง่ายๆนะ
You promised to cooperate.
แก รับปากว่าจะร่วมมือ
And as you can see,
แล้วก็อย่างที่เห็น ฉันไม่ชอบคนที่ไม่
I do not abide broken promises.
รักษาคำพูด
My God, that's Trey Stone.
โอ้ พระเจ้า นั่นเทรส โตน
He's the CEO of Sentinel, a private security firm.
CEO ของ Sentinel บริษัทรักษา ความปลอดภัยที่เรา
You hired him.
จ้าง
Not to do that.
คุณจ้างเขาเหรอไม่ ได้จ้างมาทำแบบนั้น
Miles, a government liaison,
ไม่ ผู้ประสานงานรัฐบาลแนะนำให้ฉันจ้างเทร
he suggested I hire Stone.
สโตน
Peter Miles.
พีเตอร์ไมล์เหรอ
He's the company man behind Operation Greenstone.
เขาเป็นคนของบริษัทในโปรเจกต์ Operation Greenstone ที่ส่งเรามาที่นี่
He sent us here. Did that asshole set us up to fail?
ไอ้เบิร์ก นั่นวางกับ ดักเรา
<sighs> Man, I hate
ฉันเกลียด ผู้จัดการแบบนั้น
You were never like that, Jace.
นายไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยเจส
How involved is Peter Miles?
พีเตอร์ไมล์มีส่วนเกี่ยวข้องมากแค่ไหน
Someone bombed one of the labs at Monganui.
ใครบางคนทิ้งระเบิดหนึ่งในห้องทดลองที่มอนกานุย
Bombing was enough to push me into making lethal drones.
การทิ้งระเบิดในครั้งนั้นทำให้ฉันลุกขึ้นมาสร้างโดรนนัก ฆ่า
Miles showed up with the funding, and
ไมล์มาหาฉันพร้อมเงิน ทุน
we created the Omega Security Program.
และเราก็สร้างโปรแกรมรักษาความปลอดภัย
And then Walker came on board as a military advisor.
โอเมก้าขึ้นมา หลังจากนั้นวอลเกอร์ก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางทหาร
And when you tried to shut them down,
และเมื่อคุณพยายามปิดทุกอย่างลงพวกมันก็เทคโอเวอร์
they took over. We need to get you civilians off the island.
เราต้องพาพวก พลเมืองอย่างพวกคุณออกไปจากเกาะนี้
And I need to get reinforcements.
ฉันต้องขอกำลังเสริม
I've been working on a way to make that happen.
ผมก็พยายามหาทางอยู่
Yes! <laughs> That's my homie.
อย่างนี้สิ เพื่อนยาก ผม เจอช่องโหว่ใน
I found a flaw in the drone control program.
โปรแกรมโดรนแล้ว
I'm working on an exploit, a virus
กำลัง ดูอยู่ว่าจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
that can take control of a single sector of drones.
ใส่ ไวรัสที่สามารถควบคุมโดรนกลุ่ม หนึ่งได้
That would allow a ship to leave the island.
มันน่าจะเพียงพอที่จะปล่อยให้เรือหนึ่งลำออกไปจากเกาะนี้
Yes, I need help.
ใช่แต่ฉันต้องให้แกช่วย
If it's enough to let troops land,
ถ้ามันเพียง พอที่จะส่งกองหนุนขึ้น เกาะ
I'll lend a hand.
ฉันจะช่วย
Thank you, Nomad, really.
ขอบใจจริงๆ ฉันกำลัง จัดพื้นที่ทำงานอยู่
I'm setting up a workspace. Come by and I'll
มาดูได้ และฉันจะบอกว่าฉันต้องการอะไร
tell you what I need.
This feels awesome.
รู้สึกดีมากเลย เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะ
Like before I just felt like a big wimp.
ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นไอ้ ยักษ์ใหญ่ขี้ขลาดแล้วก็
You know what I mean? My stomach was all acidy and I really just wanted to eat some fish tacos.
มีกรดไหลย้อน และฉันก็แค่อยากกินทาโก้ปลา
But now, <laughs> this feels great.
ตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากๆเหมือนเรา
<laughs> Like we're gonna kick some ass.
กำลังจะกระทืบไอ้พวกป้านั่นให้ราบคาบ
<laughs> This feels awesome.
<laughs> เจ๋งเป็นบ้าเลย มึงทำนอร์แมนงงเลยนะเนี่ย ดูสีหน้ากูรู้ว่ากูงงขนาดไหน โอเค ภารกิจอัปเดตแล้วครับ เดี๋ยวตัดไปที่ภารกิจต่อไปเลยนะฮะ